ห้าใบผมเปลี่ยน หนึ่ง ครับ
ครับผม
ครับ เปลี่ยนแล้วก็สับครับ โอเคครับ เริ่มก่อนจั่ว สอง ครับ
ครับผม
ทิ้ง สี่ เจม อีสานโนซอรัสครับ
อ๋อโอเคครับอืม
สอดแนม หนึ่ง ใบครับ
ไดโนเสาร์ซะด้วย
เอาไว้ที่เดิมครับ
โอเคครับเป็นอะไรครับพอดีมองไม่ทัน
อันนี้เป็นเชาวน์ปัญญาลิงครับ
อ๋อโอเคครับ
ลงอีสานโนซอรัสครับ สุธีธรหนี
โอเคครับ
อืม ขยับกล้องก่อน โอเคครับ
จบเลยไหมครับ
แล้วก็ เชิญครับ มือ ห้า ครับ
จบเลยครับเลือกได้ไหมครับ
เชิญครับ
ในกองครับเจริญนายจบเถอะครับ
โอเคครับ เข้าเทิร์นจั่ว หนึ่ง ครับ อีสานโน หนึ่ง บ้านครับ
อ่าจ่ายสี่ลงน้ำโลกคอนครับทำอะไรไหม
อ๋อ ๆแป๊บหนึ่ง ยังไม่จบเทิร์นเหรอครับ?
ไม่ครับเอฟเฟกต์ของนักรบฮอนเมื่อโอกาสตีโดดรับแทนครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
อ่านอนนอนนอนโอเคครับ
นะครับเพาว์เออร์สี่
ครับผมผม power สามได้จวดหนึ่ง
อาครับ โอเคครับ
ครับผม
จบเทิร์นครับ
จบจบเทิร์นครับจวดหนึ่งครับผมจ่ายสี่ลงแมงปอครับทำอะไรไหม
อืม ครับ ไม่ ๆ ครับ เชิญครับ
ครับผมแปะโรงพยาบาลครับทำอะไรไหม
เชิญครับ
จบเทิร์นครับ
ลุกครับ เข้าเทิร์นจั่ว หนึ่ง ครับ
ครับผม
ใช่เรื่องมันสำหรับพวกโจรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับ นะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นใต้กองแล้ว เดี๋ยวขอสับได้ไหมครับ
ครับครับได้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 
ขอ ขอโทษครับ ผม
ไม่เป็นไร
ไม่ ผม โอเคครับ จบ เทิร์น ครับ มือ
ครับผม
ห้า ครับ มือ มือ หก ครับ
จุดหนึ่งครับจบเลยครับมือมีสาม
มือมีกี่ใบนะครับ
สามครับ
โอเคครับ เข้าเทิร์นจั่วหนึ่งครับ
ครับผม
จบ เทิร์น ครับ มือ เจ็ด ใบครับ
จุดหนึ่งครับทิ้งหนึ่งครับจากเทคโรงพยาบาลจ่ายสี่ลงสวินนี่ทำอะไรไหมครับ
วิทนี่ทำอะไรได้นะครับ
ตีแล้วทำลายทำลายเสร็จแล้วก็ยึดครับประกาศตีครับ
ทำอ๋อทำลายเสร็จ
ใช่ทำลายเสร็จแล้วก็ยึดทำอะไรไหมครับประกาศตี
วิทนี่ power เท่าไหร่นะครับ
ห้าครับ
โอเคครับ เดี๋ยวขอใช้งับครับ
ย้ายมีครั้งที่สองครับ
โอเคครับ ตายครับ
อ่ายึดครับแล้วก็คำสั่งเสียทำงานอยู่ครับเพราะมันตกสุสานก่อนแล้วค่อยโดนยึด
อ๋อ โอเคครับ คำสั่งเสียครับ สอดแนมสามใบครับ
ครับผม
เอาทราโดดอนลงสนามครับ
ครับผม
ที่เหลือกลับเข้าเด็กแล้วครับ
โอเคครับพอจบเธอแล้วครับทำอะไรไม่ได้
โอเคครับ เข้าเทิร์นจั่วหนึ่งครับ
มือมีหนึ่งใบแล้ว
ขอเปลี่ยนแลนด์ครับ เป็นยุคกาฬสินธุ์โซอิกครับ
ครับผม
ความสามารถครับ ทิ้งสี ผมทิ้งสีเจมครับ ไอนิดเมดิกครับ
ครับ
สอดแนมห้าใบครับ
โอเคครับเอาเลย <chuckles>
ผมเอากินารีมิมัสขึ้นมือครับ
อ่ามันมันต้องคอร์สต่ำเท่าไหร่ครับถึงการเชิญ
ถ้าข้อสามหรือต่ำกว่าสามารถอัญเชิญลงได้ครับแต่ว่าผมเลือกเอาขึ้นมือครับ
อ๋อเลือกขึ้นมืออ๋อมันเลือกได้ใช่ไหมโอเคครับ
นะครับมันเลือกได้ เหลือกลับเข้าไปแล้วสับครับ นะครับ ทิ้งสี่เจมครับอีสานครับ
ครับ ครับ
สอดแนม สอดแนมหนึ่งใบครับความสามารถเทอโดดอนครับ
เป็นสองอ่าเสิร์ชเสิร์ชเป็นสองโอเค
ทำให้รอยทำให้สอด ครับ
อ่าครับ
สอดแนมสองใบครับ
โอเคครับ
เลือกเอาไว้ที่เดิมครับ
โอเคครับ
ลงเป็นกินารีมัสครับ
ครับผมมาเลย
กินารีมีมัสครับ
ครับผม
สอดแนมห้าใบครับ เอา พุทธิธรณีลงครับ
โอเคครับ
เหลือกับเข้ากองครับ ก็จบเทิร์นครับมือสี่ครับ
มือมีหนึ่งตัวสองครับ อืม แปะได้ไหมครับมวยทะเลทำอะไรไหมครับ
เชิญครับ
ประกาศตีครับทำอะไรไหม
ประกาศตี ขอใช้งับครับ
เอาเลยครับ
งับครับสอดแนมสองใบครับ
โอเครอดผมตีใส่
ยุบ
กินนารี แล้วก็ยึดกินนารี
โอเคครับ ตีกินนารีตายครับ
อ่าโดนยึดครับโดนยึดสวินนี่ครับ
อืม โอเคครับ
จบเลยครับ เทิร์นสอง
ก็เทิร์นจั่วหนึ่งครับ
ครับผม
จบเทิร์นครับมือสี่ครับ
เทิร์นหนึ่งครับ เทิร์นสาม สวินนี่ประกาศตีทำอะไรไหมครับ
ขอมอนตี้ครับ
ได้ครับเลี้ยวไปตีธนาราดอนตายแล้วก็เลือกหนึ่งใบลงสุสานครับ
ไอเรื่องหนึ่งใบสุสานใช่ไหม
ครับผม
เอานาลีลงสุสานครับ
โอเคครับเออจบเลยครับ
ก็จะยังอยู่ที่เออเมจิกโซนคุณใช่ไหมครับ
เทิร์นสี่ ใช่ครับเมจิกโซนลงสุสานโอเคครับเดะแล้วก็เหลือตัวหนึ่ง
ก็เชิญตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ทอนีครับตีครับตีใส่แมงปอมีพิษ
ไปในมาร์ตี้ครับ
ได้ครับ
ตายครับ
ธรณีตายครับก็เป็นสามครับทาราดอนครับทำให้ได้สอดแนมเพิ่มเป็นสี่ครับ
ครับผม โอเค
อัญเชิญลงครับ
ครับผม
กลับเข้ากองแล้วครับ
ฮัลโหลครับเน็ตเน็ตช้า
ครับครับ
ๆโอเค
ทาราโนดอนครับตีแมงปอมีพิษครับ
ตีแมงปอมีพิษผมใช้รีแอคไปแล้วโอเคเอ้ยไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้
ติดมอยทะเลอยู่ จบเทิร์นนะครับ
ใช่ครับมาทะเลอยู่จบเทิร์นมือสี่
ตัวหนึ่งครับ จบเทิร์นครับอ่า
ถ้าเทิร์นตัวหนึ่งครับสีเจมครับ
ครับผม
ลงเวียงซิรินีครับ
ครับผม
เก็บกลับเข้ากองครับ
ครับได้เลยเอาเลยสี่ใบ โอเค
สับกองครับบวก power เป็นแปดครับ
ครับ
เอา เทอราดอนครับ ตีใส่แมงปอมีพิษครับ
บึ้มภูเวียงครับ
ภูเวียงตายครับ
ครับ
อิสาโน หนึ่งบ้านครับ
ครับเป็นมิมิจังครับจบเทิร์นใช่ไหมครับ
จบเทิร์นครับ
ตัวหนึ่งครับแล้วก็เปิดห้าจากมิมิจังเลิกยากจังอ่ะเอาฮอนแล้วกันครับอืมเอาฮอนโอเคเลี้ยงไว้ใต้กองนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เลือกจนขัดไหมครับ
เชิญครับ
เอาในสุสานครับจ่ายสี่ลงฮอนทำอะไรไหมครับ
เชิญครับ
เจริญนายครับขอติดเอสดีพาซ่าครับ <coughs>
โอเคครับ
ดัน ติไอซูทินีขึ้นครับจ่ายสี่ลงพี่หน่วงทำอะไรไหมครับ
ครับ เช่าครับ
โอเคชาวอ่าเอาฮอนประกาศตีครับทำอะไรไอ้ยทำอะไรไม่ได้ละอ่าตีใส่พลังหนึ่งครับสี่ตีสี่ตีสองครับหนึ่งบ้านครับ
จริง ได้ครับ ครับ อูฐครับ
จบเลยครับ
มือ หนึ่ง จั่ว สอง ครับ
ครับผม
จับอูฐครับ หยิบเป็น
อืม
เลือกครับ
ได้เลยครับ
งั้นขอใช้เลือกครับ
เอาเลยครับ
เลือกครับหยิบจากหลุมครับ
เลิกเลย
หยิบเป็น
ครับผม
ซิลิเนครับ
โอเคครับเอาเลย
ทิ้ง สี่ เจมครับ
ครับเอาเลย
ภูเวียงซิลิเนครับ
ครับหมดมือแล้วนะ
อืม ครับ เก็บ สี่ ใบกลับเข้ากองครับ
อืมเอาเลย
บวก power ตัวเองครับ เป็น แปด ครับ
ครับผมเอาเลย
ตีพี่หน่วงครับ
ได้ครับ จบเลยนะ
จบ turn ครับ มือศูนย์
จั่วสองครับ ความเจริญได้ไหม
เชิญครับ ผมขัดไม่ได้แล้ว
จั่วสอง
มือศูนย์
อ๋อมือสูตรแล้วใช่ไหมครับ
ครับ มือศูนย์
จ่ายสี่ลงอูทครับ ยิงครับ
โอเคครับ ตายครับ
ไว้ใต้เด็ก ติดน้ำซุปให้ฮอน พอเป็นห้า มือศูนย์จบครับ <coughs> จบเลย
จบ turn เลยใช่ไหมครับ
ครับผม <coughs>
มือศูนย์จั่วสามครับ
ครับผม
ขอใช้ความเจริญครับ
เอาเลยครับ <coughs> อืม
จบ turn ครับ มือสี่ครับ
มือมีหนึ่งตัวสองครับ ความเจริญได้ไหมครับ
เชิญครับ
ตัวสอง จบเทิร์นครับ
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ ทิ้งสี่ gem ครับ
ครับ เอาเลย
กินนารีมิมัสครับ
เอาเลยครับ
เปิดห้าครับ เอาสัตยาซอรัสลงสนามครับ
ครับผม พาวเป็นสี่เนาะกับพาวสองโอเค
เหลือกับเข้ากองแล้วสับครับ
ครับผม
ครับ แปะลูกเต๋าให้ครับ power สอง
ครับผม
power สองกับ power สี่ครับ
ครับผม
แปะน้ำซุปชาบูครับ
ได้ครับเอาเลย
power เป็นเจ็ดครับ
ครับ
ตีฮอนครับ
ให้ครับ จบเลยนะครับ
จบ turn ครับมือ
ตัวหนึ่งครับ จ่ายสี่ลง เอช อาร์ ทำอะไรไหมครับ
เชิญครับ
เอาโครบัสขึ้น อันนี้ไว้ใต้ล่าง คราวนี้เท่าไหร่นะครับ
อ่าตัวหนึ่งสองตัวหนึ่งเจ็ดครับ
จ่ายสองลงโครบัสครับ เปลี่ยนแลนครับ
โอเคครับ
พาวหก พาวสี่ แล้วก็พาวหก พาวหก อ่า สี่ตีสองครับ ประกาศตี
ได้ครับใบนี้เหลือหกครับ
อูดตีแรกครับ
ได้ครับ
มือมีกี่ใบครับ
มือหนึ่งครับ
จบเลยครับ
ครับมือหนึ่งจุดสองครับ
ครับผม
แต่สี่อีสานครับ
ลง อ่า ใจสีฟ้าลงแล้วครับ
สอดแนมหนึ่งใบครับหมอ
โอเคครับ
ลงเวียงครับ
อุบัติเหตุครับ อุอุบัติเหตุครับ
นะครับเป็นจุติเกิดครับ
ไม่เกิด ไม่เกิดครับ
กระเทศจุติเกิด
ไม่ ไม่เกิด คือเข้าใจไหมครับ มันไม่มีตัวให้เพิ่มพาว มันจะวนไม่ได้ เทคจะไม่เกิด
อ๋อ
ภูภูเวียงไม่เกิด
โอเคครับ
ครับผม
จบเทิร์นครับ
มือมีศูนย์ตัวสามครับ ขอพรได้ไหมครับ
เชิญครับ
ในสุสาน อ่า เดี๋ยวนะ จั่วให้ครบห้าใบครับ ขอหนึ่งบ้านครับ
ก็หนึ่งครับมิมิครับ
จบเลยครับ
มือหนึ่งจุดสองครับ
ได้ครับ เอาเลย
มิมิครับเสิร์ชห้าครับเอาโคลบัสขึ้นมือครับ
ครับผม เช็คสุสานแป๊บนะครับ อืม หนึ่ง
มือมีกี่ใบเหรอครับ
สอง ตอนนี้มือมีห้าครับ สอง สอง ใช้สองแล้ว
ทิ้งหกเจมครับ
ได้ครับ เอาเลย
โง่สลัดครับ
ครับ
พาวเวอร์ห้าครับ
ครับ
มาจบเทิร์นครับ
จบ จบเธอเหรอครับ
ครับลงลงมายืนแล้วจบเทิร์นครับ
ตัวหนึ่งครับ หกประกาศตีครับ สุจินี
ต้องคนละสไตล์ครับ
มือมีกี่ใบนะครับ
มือหนึ่งครับ
จบเถอะครับ
มือหนึ่งตัวสองครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเปิดเปิดไลฟ์เป็นอูดใช่ไหมครับตอนแรก
ใช่ครับตัวแรกเป็นอูดครับตัวสองเป็นมิมิครับ
อ๋อโอเคโอเคพอดีผมมองไม่เห็นไลฟ์อ่า
ใช้เรื่องสำหรับพกจนครับ
ใช่ครับ
อยากให้มีครั้งที่สองครับ
อย่าให้มีครับ
โอเคครับใช่ครับมือหนึ่ง
จนหนึ่งครับ ล้มโต๊ะได้ไหมครับ
ใช่ครับ
จ่ายสี่ลงจ่ามะนาวครับทำอะไรไหมเอ้ย เดี๋ยวใช้ react ไปแล้วนี่
ไม่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช้ไปแล้วเอ้ยไม่ดิเทอร์นี้ผมยังไม่ใช้
จะไม่ใช้นะ โอเคพาวตัวนี้เป็นเจ็ดจบเลยครับ
โอเคครับเข้าเทิร์นจั่วหนึ่งครับ
ครับ
ขอเปลี่ยนแลนด์ครับ
ได้ครับ
อ่าที่บวก power ลดลดด้วยใช่ไหม
อ๋อลดลดใช่ครับอ่าสี่เอ้ยเดี๋ยวสอบผมได้บวกไง
ใช่ครับเขาจะได้บวกตัวเดียว
โอเคครับ
มือเท่าไหร่นะ
มือสองครับ
จ่ายสามเจมครับ
ครับ
ลงสุธีธรณีครับ
อุบัติเหตุแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้
เชิญ
อะไรไม่ใช้นะ
ก็จบเทิร์นครับ
จบเทิร์นนะครับจบหนึ่งครับ เอาจ่ามะนาวบูทครับ ให้ เอช อาร์ เอช อาร์ ตีครับ
ตายครับสอดแนมสามครับ
เอาเลยครับ โอเคครับ แล้วจบเทิร์นเลย
ไม่เกิดครับ มือ หนึ่ง จั่ว สอง ครับ
ครับผม
จ่าย Pteranodon ครับ
ครับ
ลงสัตยาครับ
ครับ
เพาว์เออร์เป็น สาม ครับ มือมีกี่ใบครับ
มือมีสามครับ เอาไงครับ
ขอคิดก่อนนะครับ ผ่านครับ มือ หนึ่ง ครับ
ตัวหนึ่งครับ บูทให้ เอช อาร์ แล้วตีครับทำอะไรไหม
ได้ครับ
จบเลยครับ
มือ หนึ่ง จั่ว สอง ครับ จบเทิร์นครับ มือ สาม ครับ
ตัวหนึ่งครับ ขอแปะแลนใหม่ครับแอดการ์ด
โอเคครับ
อ่าประกาศตีครับ
เข้า หนึ่ง ครับ
จบเลยครับ
ไอ้ดำครับ เข้าเทิร์นจั่ว หนึ่ง ครับ จั่ว หนึ่ง จากไอ้ดำครับ
ครับผม
หมดเวลาแล้วครับ
แปะเลย สัตยา
โอเคครับ
อืม ยุเกียว กาฬสินธุ์โซอิกครับ
แล้วนับไงครับจัดเดี๋ยวถามจัดก่อน
นับไลฟ์เลยครับ ใครไลฟ์คว่ำมากกว่าชนะครับ
โอเคผมชนะละ
ชนะครับ
พิมพ์แจ้งผลด้วยครับ
โอเคครับได้ครับสักครู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโหตึงมากเลยไดโนเสาร์โคลัมบัสเหรอ
เหมือนผม
เด็กเหมือนคุณกีระเลย
ใช่ ผม ผมใส่ โคลัมบัส มาเผื่อเจอนกเอี่ยงเนี่ยครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับผมอันนี้โต๊ะโต๊ะอะไรครับ
ครับผม